สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะฮะจาก Channel watford Raptor นะฮะและสวัสดีลูกค้าทั้งเพจนะครับ วันนี้ผมพาชม Ford Everest รุ่น สิบ นะครับ ราคาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พันนะครับวันนี้มาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เป็นทรงวัยรุ่นดูไบนะฮะ เริ่มจากด้านหน้าเลย คันนี้เป็นชุดแปลง Ranger Raptor วี หก นั่นเองครับ มีการเปลี่ยนนะครับตัวกระจังหน้าเป็นฟอนต์คำว่า Ford อันนี้ซึ่งเรารู้จักกันทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถูกถอดออกเปลี่ยน Ranger Raptor เช่นกันนะครับผม ในส่วนของคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาด หก นิ้วนะฮะ คันนี้ช่วงล่างบอกเลยไม่ธรรมดานะครับ เป็นล้อ Hot Tire ของอเมริกานะครับผม เป็นล้อแท้นะตัวนี้ แล้วก็จับคู่กับยาง Open Country ซึ่งเป็นยาง อาร์ ที เนี่ยของตัว Made in Japan ตัวนี้ตัวนี้ Japan ตัวนี้อเมริกา โอ้บอกเลยไม่ธรรมดาราคา ไม่ต้องหายห่วงราคานี่หายห่วงบอกเลยว่า คันนี้แต่งเห็นเรียบๆนะ แต่ว่าแต่งแบบโหด คันนี้ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าลูกค้ามีงบอีกนิดนึงเนี่ย สามารถที่จะจัดชุดโหลดนะครับ ก็จะมีของตัว Profender นะครับ วาย เอส เอส อะไรพวกนี้ก็สามารถจัดทรงเข้าไปได้นะครับ มันจะทำให้รถ fitting ตรงนี้มันจะดูแคบลงนะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับ สามารถจ้ำคอสะพานได้เลยนะครับผม คันนี้พิเศษมากๆนะครับ เป็น Everest รุ่น สิบ นะครับ ไม่น้อยหน้าตัวธรรมดาเลย มีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไฟนะครับ ตัวนี้ดูครับ ลูกค้าบอกว่ารุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ราคาล้านแปดเนี่ย รอโคตรนานนะครับผม ก็เลยจัดนะครับ นี่ผมจัดให้ไฟท้ายแบบตัว Everest นะครับ ตัวท็อปไปเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ดูไม่ออกครับผม ดูไม่ออกเลยคันนี้ เห็นไหมไม่ธรรมดานะครับผม เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับผม อ่า ฝาท้ายก็เปิดได้นะครับ แล้วก็พับเบาะได้เรียบเลย อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเบิกศูนย์นะฮะ ไฟท้ายเมื่อกี้คือเบิกศูนย์นะ ก็จะเบิกเป็นกล่องจากศูนย์เลยแล้ว แล้วก็ในส่วนของกันชนเนี่ยก็จะคืนลูกค้าไปนะฮะผม ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าเบื่อก็สามารถที่จะทำให้มันเหมือนเดิมได้นะครับผม อ่ะ มาดูนิดหน่อย อ่า นี่ของเต็ม อ่า ภายในคันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม เอเวอเรสต์รุ่น สิบ นี่ได้เบาะไฟฟ้านะครับผม เอาเรื่องครับผม ราคา อ่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ก็ไม่ธรรมดานะ ตัวนี้นะครับ ภายนงภายใน อ่า นี่ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ตัวนี่ push start นะครับ มี push start ให้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม แบบ อี พี เอ เอส ตัวนี้ก็จะซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนเนี่ยไม่ให้ถึงพวงมาลัยนะครับนะครับ แอร์แบ็กตัวนี้นะครับ มีให้ถึง เจ็ด ใบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถที่จะปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับผม ตัวนี้ก็ให้ความประหยัดน้ำมันนะสำหรับเกียร์ หก สปีดนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เทอร์โบนะครับ ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า หน้าจอกลางนะครับ สิบ นิ้วนะครับผม หน้าปัดตรงนี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม แปด นิ้วนะครับนะครับ โอเคนะครับผม ถ้าใครสนใจรถเนี่ยก็ ติดต่อนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม วัตฟอร์ดนะครับ ประจำที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ลูกค้าไม่ต้องสงสัยว่าทำไมคนมาซื้อรถที่นี่กันเยอะนะครับผม เราเป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่ง ในปัจจุบันนะสองปีซ้อนนะครับผม โอเคครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า สอง หก นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ